กับที่ทุกคนด้วยนะครับวันนี้จะมาสตรีมสด ไปนอนกันนะครับ มีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ
มันไม่เป่ายังไงนะ นี่มาอย่างนี้มาละ
มานั่งให้ปอนมานั่ง
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ น่าจะไม่มีใครมาดู อุ๊ยเราปรับมั่วนะครับ
ตรงจากภูเก็ตมายังเวทีแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมที่พัทยา นะครับถอดมงคลให้กับทางด้านฟ้าใสช้างไทยยิมครับ นักชกจาก จังหวัดกาญจนบุรีครับอำเภอเมืองครับวัย27 ปี กันไกลครับ ล่าสุดมาเสมอกับเดชรัตน์พล
โอ้ย แฮกนี่
20 ปีครับ3ฟอร์มหลังแพ้1ชนะ2จากค่ายมวยศรีรักษ์มวยไทย โดยคุณพงศ์กิจขยันครับ คนที่
บ่ได้แสดงว่า
ไป เล่นไม่ขนาดนะครับ
เอาละครับต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายของน้องปลา
นี่อ่ะ
ให้ปอนฮะตัว
เราได้สตรีมสดถึง 10 นาทีเท่านั้นนะไป ไม่เล่นอะไรกันแล้วสตรีมเลย ตัด
อาวุธยังทำงานได้มันถนัดครับ
ไป
มาพยายามจะเน้นที่แข้งขวาเหมือนกันครับหัวหน้าคณะของทั้งคู่
โอ้โหสวยจริง
เจ้าของสีเสื้อนะครับเดินทางมาด้วยตัวเองครับ ในช่วงระยะก่อนชก
ก็ตาย
ให้ปังปัง
ดวงพุ่นเปิดมาได้เหรอ
ไปสตรีมแค่10 นาทีก็หมดแล้วนะ มีคนดูไหมเนี่ย
จังหวะฝีมือ แล้วแข้งซ้ายของฟ้าใสนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับแม่
มืดเลยนะมองไม่เห็นแล้ว
เห็นมาบอก
จังหวะฝีมือ
ไปนอนแม่
พยายามจะวัดระยะครับต่อมา
นอนพี่บอกให้ปังปอน นอนไหน นอนมาชอบบอก
วันจะนอนกับน้าส้มวันนอนที่ไหนก็ได้ ตาสบาย
พิสูจน์ได้ดีครับ เป็นมวยไม่ถอยครับยืนปักหลักกลาง
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะเราอยู่หน้าทีวี
เป็นมวยที่ป้องกันตัวดี
ไปมืด
จังหวะคืนด้วยแข้งซ้าย
ไป ถ้าผมเล่นไม่คล่องขอ
ในขณะที่น้องปาพยายามจะเน้นที่หมัด
อภัยด้วย ข้างนี้อาจจะเล็กนะเราก็ค่อยขยายไปก็ได้
แข้งช้าแต่ชูฟ้าใส จะเข้าในครับหมดยกที่หนึ่งครับ
มันจะมีต่อถึง EP ที่ 11นะ มีเวลาว่างผมจะอัดนะ ถ้าไม่ว่างก็ผมไม่อัด
เพื่อความสุข ของเกษตรกรไทย ปุ๋ยตรามงกุฎคุณภาพเป๊ะทุกสูตรได้ผลชัวร์ทุกเม็ด ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
นี่อยู่ไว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 
คนไทยเรานี่มีนิสัยฟุ่มเฟือยส่วนใหญ่รายได้ต่ำแต่ชอบของแบรนด์เนมถ้าไม่ได้ใช้
เราไม่น่ากดลงไปแล้วเลย
อย่าให้ใครว่าไทยฟุ้งเฟ้อ
แล้วจะให้ทำไงอ่ะ
ก็เปลี่ยนฟุ้งเฟ้อเป็นฟรุ้งฟริ้งสิน้อง มีสไตล์อย่างมีสติไม่มีหมด
เฮ้ย
กลับมาที่แม็กสเตเดียมกันอีกครั้งโอ้โห คู่แรกว่าเดือดแล้วก็คู่ที่สองนี่ไม่แพ้กันแล้วครับเพราะคู่แรกนั้นวางมาตรฐานไว้ดีเหลือเกินครับ
นี่นะครับ ผมเป็นการ stream สดถ้า stream สดไหมเนี่ย ถ้า stream สดผมก็จะบอกว่า stream สดครั้งแรกครับ
ซ้ายผ่านตลอดครับ
เกี่ยว ในอดีตนั้นมีซ้ายตกขอบดอกไม้ป่าพอผมสว่างแล้วดูมาดูซ้ายจากเมืองกาญครับนี่ครับโอ้โห
พอมีซ้ายตกขอบแล้วยังมีซ้ายไฟหลังพุ่งอย่าง 3A นะครับ
แล้วมาดูนี่ครับซ้ายจากเมืองกาญครับ ซ้ายด่วนมรณะหรือเปล่า
เราก็เก็บมือ
แล้วมาพยายามจะเบียดเข้ามาฟ้าใสคืนด้วยซ้าย
พยายามจะบวกด้วยหมัดครับเสียบซ้าย
อ้าว
ฟ้าใสเป็นที่ไม่ถอยนะครับดู แรกเลยครับโอ้โห แต่ขึ้นชื่อว่าผู้พิชิตความเจ็บปวดอย่างด็อกบาครับ โอ้โหทิ้งด้วยหมัดซ้ายด็อกบาพยายามจะคืนด้วยหมัด 1-2 นี่โอ้ฟ้าใสเล่นงานบริเวณลำตัวใบหน้าแล้วคืนด้วยแข้งซ้าย โอ้โหเสียบสู้เลยครับด็อกบาโอ้โห เอาเลยครับแข่งศักดิ์ศรีเหมือนกันอีกคู่หนึ่งครับโอ้โหมันเหลือเกิน ด็อกบาใหม่ เสียบโอ้วงในบ้าง
เล่นนะครับ
ด็อกบาเข็นเสียบขวาเสียบขวาครับด็อกบาคืนทีเดียว ด็อกบาปกติแล้วจะเป็นมวยเดินครับแต่วันนี้ฟ้าใสแกไม่หนีครับปักหลักแรกเลยโดยเฉพาะแข้งซ้ายโอ้เตะบริเวณลำตัวและสลับก้านคอครับ คนละดอกคนละทีเลยครับ จังหวะเข่าขวาของด็อกบาเจอหมัดซ้ายของฟ้าใส นี่ครับซ้ายตวัด
อ่านกันมาต่อครับ
เอาเลยครับด็อกบาเตะขวาต่อยขวาไปเรื่อยครับ เสียบแข้งซ้ายตอนนี้เริ่มทำงานไม่ได้ครับโอ้แต่เจอหมัดซ้ายแทงเข้ามาล็อกใน อ้าวตีด้วยขวาเหน็บเข้าไป
มา
ดอกบาเบียดเข้ามาฟ้าใสเตะลำตัวดอกบาเสียบด้วยเข่าขวาเจอแข้งซ้ายสวนคนละดอกคนละทีเลยครับเดินถีบเลยได้กระดอก
คนละสตรีมสดที่ดีนะ
ครับพยายามจะคืนด้วยแข้งขวาครับ
คลิปนี้เราจะสร้างบ้านนะครับสร้างบ้าน
สวยคือแม่ตีครับโอ้โหเอาละครับตีขวา
โอเคมา เราจะสร้างบ้าน
ออกมาล็อกในฟ้าใสพักแขนสู้และเสียบซ้าย
โอ้ยมาติด
มาครับจังหวะสุดท้ายครับล็อกบาครับ บาขยับเข้ามาแม่ฟ้าใสคืนด้วยเข่าขวาและดันหน้าเสียบด้วยซ้าย
ต่อทางนู้นก็ได้ ทางนี้เรามา
โอ้ยเข่าซ้าย
แล้วก็ทางนี้
โอ้โห เสียบครับ นับ7 8 9ไม่ไหวแน่นอนครับโอ้โห ผ่านเข้าสู่เป็นรอบชิงชนะเลิศไปเจอกับนักมวยเกียรตินาวีครับยอดเยี่ยมจริงๆครับโอ้ยโอ้สุดยอดครับฟ้าใสช้างไทยยิมครับโอ้เข่าซ้ายครับทีเด็ดเลยครับอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าซ้ายผ่านตลอดนอกจากซ้าย ตกขอบซ้ายไทยลำดุกแล้วมาซ้ายด่วนมรณะจากเมืองกาญครับสุดยอดครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับมี30,000
โอเคมา
บาทลุ้นในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วโอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆครับนี่คือผลงานของฟ้าใสครับ
โอ้เดี๋ยวดูภาพช้าครับ โอ้ตรงนี้ต้องบอกว่าจังหวะพลาดครับไม่ได้เกรงหน้าท้องครับของทางด้านดร็อกบาเหลือเชื่อครับ
ทีมสดมั่งเอ้ย
จังหวะแรกกัน สูสีแล้วนี่ครับโอ้ย
โอ้เดินเข้ามา
ทีนี้เราไม่ได้สร้างบ้าน
ครับเจอเสียบครับนี่ครับกระแทกหมัดซ้ายหลุดไปเติมเลยครับ โอ้ผู้พิชิตความเจ็บปวดครับต้องหนักจริงเท่านั้นครับถึงจะส่งร่างเขาลงไปแบบนี้ได้ครับ
จังหวะไม่ได้เกรงครับโอ้ย สถานไปทั้งร่างครับโอ้ ตับไตไส้พุงย้ายข้างเลยครับ
โอ้สุดยอดครับสวยงามครับบนเวทีครับ
And that was another knockout fighter of the night. Before we go to the judges' decision, check out the additional card.
หน่อยพยายาม
Fighter or the super fighter.
สนับสนุนโดยยา
นอนไม่
เอวีแรงคุ้มค่าต้องหมาแดง
รับกันไปคนละ5,000 บาทครับ Both fighter win the final prize 5,000 บาท each. And ladies and gentlemen, after 2 minutes in the second round, we have a winner by way of knockout, blue corner, ฟ้าใสช้างไทยยิม ฟ้าใสช้างไทยยิมนะครับท่านผู้ชมครับเป็นนักมวยคนที่สองนะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงเข็มขัดแชมเปี้ยนมวยคู่ที่7ของรายการครับ Alright, for people in Thailand, stay tuned. We will come back right after the Thai Romeo News break. But for people, or for audience outside Thailand, we got one extra prize for you. ส่วนพี่น้องชาวลาวครับเราและประเทศอื่นๆที่เราถ่ายเราสดไปเรามีมวยคู่พิเศษให้ท่านชมช่วงพักเบรกหนึ่งคู่สดๆครับ
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้นำท่านผู้ชมกลับสู่ทางสถานีนะครับเราเดี๋ยวกลับมาติดตามรายการเดอะแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกได้อีกครั้งหนึงนะครับหลังข่าวในพระราชสำนักครับ
เปลี่ยนปุ๋ยเป็นปุ๋ยท็อปวัน เดอะแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือก
ฟองน้ำซันว่านี่ดีนะคะ ทนไม่เป็นสนิมเพราะทำมาจากทอง
เหลือง ชีลักแท้ น้ำสันวาทำมาจากทองเหลือง
เราขอจบคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ